สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกวันนี้กันดีกว่าฮะประจำวันศุกร์ที่ 15 มีนาคม 2019 นั่นเองครับผมมีด้วยกัน 2 คู่นะฮะ เริ่มกันที่T1ครับหรือไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนั่นเองครับ ประจวบ FC ครับ เปิดบ้านเอาชนะชัยนาทฮอร์นบิลไป 3-1 ส่วนอีกคู่หนึ่งเป็น T2 ครับ เกษตรศาสตร์แพ้คาบ้านให้กับลำปางไป 2-3 เดี๋ยวเราไปดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดเลยดีกว่าครับว่าแต่ละทีมเป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ตารางคะแนนของT1หรือ Thailand Premier League กันก่อนดีกว่าฮะนี่เข้าสู่เกมที่ 4 แล้วครับ ตอนนี้จ่าฝูงเปลี่ยนมือครับกลายเป็นประจวบ FC ครับหลังจากที่คว้า 3 แต้มไปได้ในวันนี้ฮะ4นัดเก็บไป 9 คะแนน อันดับ 2 เป็นการท่าเรือมีอยู่ 7 คะแนน อันดับ 3 แบงคอกยูไนเต็ด 7 คะแนน อันดับ 4 สมุทรปราการซิตี้ 6 คะแนน อันดับ 5 นครราชสีมามาสด้า FC ครับมีอยู่ 6 คะแนน อันดับ 6 เป็นแชมป์เก่าบุรีรัมย์มีอยู่ 5 คะแนน อันดับ 7 เชียงรายยูไนเต็ด 5 คะแนน และก็เมืองทองมีอยู่ 3 คะแนนนะครับผมอยู่ที่ 8 นั่นเอง ส่วนครึ่งตารางล่างครับที่ 8 อีก 1 ทีมครับก็มีสุโขทัยฮะมีอยู่ 3 คะแนน อันดับ 10 สุพรรณบุรีก็ 3 คะแนน อันดับ 11 ราชบุรีมิตรผล FC 3 คะแนน อันดับ 12 ชัยนาทฮอร์นบิลครับวันนี้แพ้ไปครับแต้มยังหยุดอยู่ที่ 3 คะแนน อันดับ 13 ปตทระยองครับ 3 คะแนน มาถึงอันดับ 3 อันดับสุดท้ายแล้วนะฮะอันดับที่ 14 ตราด FC 1 คะแนน อันดับ 15 ชลบุรี FC ครับผมก็ยังไม่ฟื้นสักเท่าไหร่ครับผมก็ยังมีอยู่ 1 คะแนน และก็อันดับสุดท้ายของเราอันดับที่ 16 เชียงใหม่ FC มีอยู่ 1 คะแนน เราเปลี่ยนมาดูตารางคะแนนของไทยลีก 2 กันบ้างดีกว่าครับ เข้าสู่เกมที่ 6 ของฤดูกาลแล้ว ตอนนี้อันดับ 1 เปลี่ยนมือครับ กลายเป็นลำปาง FC ครับ 6 นัดเก็บไป 16 คะแนน อันดับ 2 BG ปทุมครับ ยังเตะอยู่ 5 นัดนะฮะ มีอยู่ 15 คะแนนเต็ม อันดับ 3 เป็น Army United ครับ 15 คะแนนเต็มเช่นกัน อันดับ 4 ศรีสะเกษ FC 11 คะแนน อันดับ 5 เป็นหนองบัวพิชยะ 10 คะแนน อันดับ 6 อุดรธานีก็ 10 คะแนน อันดับ 7 โปลิศเทโร 8 คะแนน อันดับ 9 สมุทรสาคร 8 คะแนน แล้วก็อันดับ 9 เป็นอุบลยูไนเต็ดครับมีอยู่ 6 คะแนน ส่วนครึ่งตารางล่างเนี่ยเริ่มกันที่อันดับ 10 เกษตรศาสตร์มี 5 คะแนน อันดับ 11 ระยอง FC 5 คะแนนเช่นกัน อันดับ 12 เชียงใหม่ยูไนเต็ด 4 คะแนน อันดับ 13 แอร์ฟอร์ซเซ็นทรัล 4 คะแนน อันดับ 14 ราชนาวี 3 คะแนน อันดับ 15 MOF ศุลกากร 3 คะแนน อันดับ 16 อยุธยายูไนเต็ด 3 คะแนน อันดับ 17 ขอนแก่น FC ครับมีอยู่ 3 คะแนน แล้วก็อันดับสุดท้ายอันดับที่ 18 ไทยฮอนด้ามีอยู่เพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นเอง เรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมไทยลีกหรือที่ 1 ครับ ในสุดสัปดาห์นี้ครับเป็นเกมในนัดที่ 4 ครับผมเริ่มกันที่เสาร์ที่ 16 มีนาคม เชียงใหม่ FC จะพบกับราชบุรีมิตรผล FC สุพรรณบุรีเจอกับชลบุรี เชียงรายยูไนเต็ดเจอกับเมืองทอง แล้วก็นครราชสีมามาสด้า FC เจอกับตราด FC ต่อกันที่วันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม การท่าเรือครับจะพบกับปตทระยอง สมุทรปราการซิตี้เจอสุโขทัยแล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้เลยแบงคอกยูไนเต็ดจะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเอง ส่วนไทยลีก 2 ครับโปรแกรมสัปดาห์นี้เป็นนัดที่ 6 แล้วนะฮะเริ่มกันที่เสาร์ที่ 16 มีนาคมไทยฮอนด้าเปิดบ้านเจอกับ Air Force MOF ศุลกากรเจอสมุทรสาครโปลิศเทโรเจอ BG ปทุมหนองบัวพิชยะจะพบกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดต่อกันที่วันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคมอาร์มี่จะพบกับอุดรธานีระยองเจอราชนาวีอยุธยายูไนเต็ดเจอศรีสะเกษ FC แล้วก็ปิดท้ายด้วยขอนแก่นจะพบกับอุบลยูไนเต็ดนั่นเอง และนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดของไทยลีกครับในวันศุกร์นะครับผมมีเตะกันแค่ 2 คู่เท่านั้นเองครับก็เดี๋ยวโปรแกรมจะไม่หนักกันในเสาร์อาทิตย์นี้ที่จะถึงเนี่ยนะฮะก็ตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับผมและเดี๋ยวไปเจอกันใหม่หลังเกมจบสวัสดีครับ